เอาละมาเหมือนเพื่อนแล้วคิดถึงแหละ ไม่ใช่อะไรคือ มาสไตล์เดียวกันแหละ คือนึกอยากร้องอะไรก็ร้อง แม่ฮ้างก็มาจ้า พี่เจิดของเรา แม่ฮ้างก็มา อยากร้องเพลงอะไรร้องหมด ติดลิขสิทธิ์ร้องหมด ไม่มีใครห้ามไง ไม่มีคนห้ามไงก็แบบ ไม่มีคนห้ามมันเนาะก็เลยแบบ ฉันอยากร้องก็ร้องอะไรอย่างงี้คือแบบ แต่น้องเก่งมากทุกคนปายเก่งมากบอกเลยยอมรับเลยว่าสุดยอด ปายเอาอยู่ น้องเก่งน้องเก่ง แต่อย่างที่บอกแหละเราชิปคู่เนาะ น้องน่ารักมากแสบด้วย ไม่มีใครเกินไม่ต้องห่วงเรื่องความแสบอ่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีใครเกิน เขาไปได้ ต้องยกให้เขาความแสบความดื้อไอ้ดื้อของเฮียสุทิน ไม่ต้องห่วงเลย
โอ้โห เก่งมากเก่งมากเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งที ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนสักแป๊บหนึ่ง อยากฟังเพลงอะไรครับพี่คนที่อยู่ข้างหน้าเวทีมีเพลงแนะนำอยากฟังเป็นพิเศษไหมครับ แม่ฮ้างแม่ฮ้างแม่ฮ้าง เอาแบบเวอร์ชันที่เราชอบเล่นอ่ะ
แม่ห้างทะเลดาวเหรอ
ฮะ
แม่ห้างทะเลดาวเหรอ
แม่ฮ้างทะเลดาวขอแสงไฟสักหนึ่งดวงให้ผลงานเพลงนี้ได้ไหม อะ จะดมยาดมไปก่อนไปหน้าตาเธอไม่ไหวแล้ว โอ้ยคีย์ขึ้นคีย์ไม่ถูกว่ะ ปื้มปื้มปื้ม
ใจจังไม่เด้อ
ไอ้โน้ตมึงพูดนำคีย์เลยวะเนี่ย ใจจัง ปลื้มใจจัง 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 ปลื้มใจ จัง ปลื้มใจจัง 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 ใจจัง ปลื้มใจจัง ไอ้ช้างลองร้องขึ้นสิ พี่ว่าพี่ร้องขึ้นไม่ได้ว่ะ พี่ไปติดปลื้มใจจังขึ้นสูงมาตั้งจากไหนวะ ปลื้มใจจัง เอาเปลี่ยนคีย์ขึ้นมาสิคีย์นี้มันง่ายเกินไป จับจูจีเย่ ใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มรู้เอาไว้ไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่ทั้งมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน เจอกันต้องรักกันเธอมองไรมันรู้อวบอันเป็นไฟก็เลยแต่บางจำแต่นั้นเล็บกำแพงเอ่ยเธอมีกับแฟนก็ตามมาธรรมดากันไปแล้วเอ่ยนั่งนั้นกันจนแป๋ว มาบ่มีปัญหายังเลย อำเภอก็ภาษาแม่ห้างอย่างนี้ดาอีลีอีลีเดอสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่ดีต้องการเพราะเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดโดดโดดเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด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 กระโดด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  เปิดเนื้อผิดหรือเปล่า แม่ห้างจัดไปแล้วครับคุณป้าที่อยู่ข้างๆอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ ฮะ อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ขอได้ครับ แล้วก็ดูหน้าผมด้วยเวลาขอเพลงดูหน้าผมด้วย ตรงโซนข้างๆที่เต้น อะไรนะ เม็ดบัวอะไร หมดแล้ว เอากลางปีกกลางปีก เอาพร้อมหรือยังซ้ายมือขวามือหน้าเวทีพร้อมหรือยังท่าเตรียมมา ภูมิใจภูมิใจที่เป็นกระเทยไผสิเว่าเยอะๆจะเว่าเยอะๆอย่างกับตาเด็ดเสื้ออย่างสวยแบบอดทนที่ทับคนเดินเดินลางดา ตายซ้ายไม่รู้แล้วรู้รอดตายซ้ายไม่รู้แล้วรู้รอดรักจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 รีบไปไกลๆอย่ากลับมาไอ้คนยอมบอก หัวบักแตงบักฟักบักแป้งบักฟ้าเดินน้อยอกน้อยใจเหลือเกินมากเกินใส่บักที่เดือบักเขียดบักนับบักนาวบักคูนบักเต้าบักพักเดือน้อยอกน้อยใจเหลือเกินเอิ้นบักที่เดือเครียดเด้เครียดเด้ ไม่มีอะไร มันคิดเพลงไม่ออก ฝนตกเหรอ ว่า